เมื่อคุณเห็นโปสเตอร์เรื่องแอนคุณจะคิดว่าการนำดาราหญิงนะครับตัวเป้งๆของวงการเนี่ยมาอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันนะครับ มันจะดึงดูดพวกชายชาตรีทั้งหลายนะครับให้เข้ามาดูทั้งหมดเนี่ยมันได้ผลจริงๆผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ก็นะครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาบอกความรู้สึกหลังดูเรื่องแอน เอ่อเรื่องแอนเนี่ยมันน่าสนใจก็ตั้งแต่โปสเตอร์ละไอ้เชี่ยมันมีตั้งแต่อะไรอะวีวิโอเลตบ้างมีอ่ามินนี่พันธิราบ้างมีโอ้โหไม่ตัวท็อประดับวงการของประเทศเลยนะเว้ยคือแบบมันอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันอะเออ ถ้าใครอะคิดว่าไอ้เรื่องนี้มันออกแนวเออคล้ายๆ Squid Game เนาะเป็นแนวแบบ Survival ที่ต้องหนีจากการตามล่าของปีศาจกวาง <laughs> คุณหนีไป มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น มันคือจิตวิทยาที่มึงดูตั้งแต่ต้นกับกลางเรื่องอะ ดูปุ๊บมึงงงแดกแน่นอนนะครับยิ่งกว่าหนังโนแลนแต่เอาจริงอะหนังโนแลนมันซับซ้อนกว่าแต่เรื่องนี้ มันดูไปเรื่อยๆนะมันก็จะแบบว่าเอ้ย มันมันมันค่อยๆแบบปฏิปต่ออะไรไปเรื่อยๆเว้ย อะไรที่มันคิดว่าเราแม่งอยู่ในแบบความฝันอะ นึกออกใช่ปะคนที่อยู่ในความฝันแล้วมันจะแบบภาพมันก็จะตัดไปอีกแบบโดยไม่มีเหตุผลอะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน โดยนางเอกอะก็มันจะถูกสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไอ้ที่เห็นในตัวอย่างอะบางคนแม่งแทบไม่ได้อยู่ในเฟรมด้วยกันด้วยซ้ำอะเข้าใจปะเออ พอทั้งเรื่องเนี่ย มันก็จะทิ้งปริศนาทุกอย่างเอาไว้ ทั้งหมดนะครับให้เราแบบค่อยๆคอวยอมันก็คือคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมคิดให้ถูกนะครับมันไม่ใช่คำหยาบนะฮะ อ่านั่นแหละครับผมมันก็แบบค่อยๆคิดวิเคราะห์ออกมาว่าเอ้ยไอตัวละครนี้มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออ พอมาอยู่กลางเรื่องปุ๊บเอ้ยทุกอย่างมันเริ่มใบ้ออกมาเว้ยมันทำให้เราแบบ อ้าวเชี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่หว่ามันเป็นไปอีกแบบนึงไม่ใช่ทำให้เราแบบคิดต่อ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 ไปเรื่อยๆเว้ยอันเนี้ยมันคือความสนุกของหนังเว้ยเออ แล้วพอมันเริ่มแบบเฮ้ย มันน่าไปเป็นอย่างนี้แน่ๆใช่ไหมล่ะ เปล่าไอสัตว์แม่งวนมาลูปเดิมลูปเดิมตั้งแต่ตอนต้น แต่ว่า ไม่ใช่ครับแม่งเปลี่ยนตัวละครอีกแล้ว มันเริ่มเดาทางไม่ค่อยถูกเว้ยมันเหมือนแบบมันเล่นตลกกับเราอะ แต่สุดท้ายอะพอมาถึงจุดไคลแม็กซ์ตอนช่วงท้ายๆอะ แล้วทุกอย่างอะมันถูกเฉลยออกมาปุ๊บ อ๋อ เอาล่ะก็จะมีประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เรื่องเนี้ย มันมีข้อดีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยสไตล์การเล่าเรื่องนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องนี้มัน เป็นงานของเอ่อพี่คงเดชนะครับถ้าใครเคยดูเรื่องเอ่อ Where We Belong นะหรือเรื่องเฉิมเนี่ย มันจะออกแนวสไตล์แบบไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปทิ้งให้พวกเราอ่ะนั่งงงกันอยู่ว่าไอ้นี่มันคือใครวะไอ้เดี๋ยวทำไมมัน เป็นอีกคนไปแล้ววะประมาณเนี้ยเออไอ้เช่นนี้มันทำยังไงคือมันจะบอกให้เรางงๆไปก่อนเว้ยแล้วแบบมาทีละนิดทีละนิดให้เราแบบงงต่อๆไปเรื่อยๆแค่นั้นเลยแล้วเดี๋ยวมันตัวหนังมันก็จะเฉลยไปเองใช่ไหมเออ ด้านเนื้อหาอ่ะข้อที่สองด้านเนื้อหาก็คือว่าเออ มาทำออกมาได้แบบว่าเสียดสีสังคมดีนะเสียดสีการใช้ชีวิตของตัวเราได้ดีมากนะฮะพอทั้งเรื่องอ่ะเหมือนมันสะท้อนเกี่ยวกับทั้งตัวเอกแล้วก็คนดูด้วยอย่างเราเนี่ยแหละว่าเอ้ยตัวเราแม่งจะคล้ายๆตัวละครตัวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นด้านงานภาพด้านงานภาพนี้ไม่เถียงยังไงก็ออกมาดูดีอยู่แล้วอ่ะเออ ซึ่งเราดูแล้วแบบ เออว่ะมัน the best จริงๆนะ the best มากส่วนด้าน sound ดนตรีประกอบ ยังไงมันก็ทำออกมาได้ดีแต่อาจจะขัดใจตรงเพลงประกอบอ่ะเออที่อันนี้อาจจะ spoil เล็กน้อยตรงที่ว่าไอปีศาจกวางมันโผล่มาเนาะมันก็ต้องใช้เพลงประกอบแบบยุคประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบน่ะเออเราจะไม่บอกว่าจะเป็นเพลงอะไรแค่นั้นเลยแต่ว่า ถ้าสำหรับคนอื่นอาจจะเข้านะอาจจะเข้ากับกิมมิคของ ตัวหนังอ่ะแต่สำหรับผมอ่ะคือมันก็ มันจะ ฟังแล้วแปลกๆว่ะ <laughs> อ่าจะเป็นจุดหนึ่งที่แบบเราก็เฉยๆอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะแล้วก็แน่นอนนะครับผมด้าน นักแสดง ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะเอานักแสดงระดับไอดอลของวงการประเทศไทยมาทั้งหมดเนี่ย คือเป็นผลดีของหนังเรื่องนี้อย่าง แน่นอนนะครับอย่างมหาศาลเลย เพราะมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตัวละครอ่ะมันจะชื่อแอนทั้งหมดอะไรงี้ใช่ไหมตามที่เห็นในตัวอย่างหรือในโปสเตอร์เนี่ย แต่ละคนเนี่ยมันก็จะมี บทบาทที่เท่าเทียมกันนะครับผมมันไม่ได้แบบมีใครเด่นกว่าใครเลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเออแต่ละคนอ่ะมันก็แสดงดีทั้งนั้นทั้งมินนี่ภัณฑิราเจนิส บี เอ็น เค หรือออกแบบชุติมนที่ เออว่ะมันทำออกมาได้แบบ ดูดีอ่ะเออ ส่วนด้านความรุนแรงอันนี้ก็มีนะฮะมีบ้างเหมือนกันอ่า แล้วมันก็จะมีฉากที่แบบอะค่อนข้างเวอร์หวานิดนึงนะฮะผมใครที่เด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบอย่าเพิ่งไปดูนะฮะแล้วยิ่งเป็นหนังที่ดูแล้วเข้าใจยาก ผ่านๆไว้ก่อนก็ได้นะ อันนี้ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าไอ เรื่องแอนเนี่ย มันเป็นหนังจิตวิทยาขั้นสุดเลยนะฮะที่ เราดูแล้วอ่ะ อาจจะ มีทั้งคนชอบแล้วก็คนเกลียดในเวลาเดียวกันนะฮะไอสิ่งที่คนชอบเนี่ย มันจะเป็นหนังที่ ค่อยๆแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะเนาะได้ตลอดทางประมาณเนี้ยเออ ส่วนคนที่เกลียดอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยชอบดูแนวแอคชั่นหรือบางคนก็คิดว่าไอ้เรื่องนี้แม่งแบบ มานามาแนวสไตล์ไอ้ Squid Game อะไรเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ผมแนะนำนะไปดูตัวอย่างก่อน หรือไปปรึกษากับเพื่อนก่อน จริงๆมันเป็นหนังที่ไม่ได้แบบ เหมาะกับทุกคนขนาดนั้นอ่ะเออ มันเป็นหนังที่มันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนิดนึง แต่ด้วยความที่มันโปรยคำว่าเอ้ยทุกคนชื่อแอนรวมถึงนักแสดงนะครับที่ไปถึงระดับตัวเป้งๆของวงการ นั่นนะครับ มันสามารถ ดึงดูดคนดูไว้เยอะพอสมควรนะฮะ ก็สำหรับเรื่องนี้ก็ผมก็ให้ประมาณแปดเต็มสิบนะอ่ะที่ให้เยอะก็ด้านเนื้อหาแล้วผมเป็นคนที่ชอบดูอะไรที่มันแนวแบบเข้าใจยากด้วย <laughs> เออมันมันสนุกดีนะเวลาแบบ คิดไประหว่างดูประมาณเนี้ยเออ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเรื่อง แอนนะฮะ เออก็ถ้าใครชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้พัดคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ